เช็คอินอูฐตัวแรกครับผมทุกคน สวยเชียว เส้นทางที่วิ่งเข้ามานี้ สุดยอดแห่งความ ออฟโรดนะฮะ ตึกตักตึกตักตึกตักตลอดเลยนะฮะ ความสวยงาม มันต้องแลกมากับความยากลำบาก ทางที่วิ่งมานี่ยากกว่าขึ้นซังกูเลกอีกนะฮะ พอๆกับอินเดียเลย พอๆกับอินเดียกับเนปาลที่พ่อเคยขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ในที่สุดเราก็ถึงที่นี่แล้วค่ะทุกคน
เย้ แม่ชอบที่นี่ไหม
ชอบมากค่ะ
ว้าว น้ำแข็งเย็นๆนะครับ ที่นี่หาได้ต่อไป ชน มาถึงแล้วก็ต้องปักหมุดนิดนึงนะครับ ว่าเรามาจากไหนกัน
นี่ชอบ
นี่ แบงคอก เย้